กรี๊ดมาค่ะล่าสุด Miss Universe สองพันยี่สิบห้า รอบชุดราตรีแอดเน้นสาวงามอาเซียนโมเดลกับไทยเรานะคะ มาเลยสาวงามคนแรกเรียงตามลำดับตัวอักษร มีหลายคนมาแสดงความคิดเห็นในโพสต์นี้ บรรยากาศเต็มไปด้วยการวิพากษ์วิจารณ์อย่างดุเดือด และลงรายละเอียดในหลายประเด็นเลยค่ะ เริ่มต้นที่ประเด็นใหญ่ที่สุดคือเรื่องชุดราตรีที่มีผู้เข้ามาแสดงความเห็นจำนวนมากว่า ชุดนี้มีความคล้ายคลึงกับชุดของน้องโอปอสุชาตาในรอบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชุดวันรับตำแหน่งหรือชุดที่ใส่ประกวดในเวทีระดับโลก โดยเฉพาะการใช้ขนนก และดีไซน์ที่ทำให้หลายคนอดคิดไม่ได้ว่าเป็นการตั้งใจเลียนแบบ หรือพยายามจะเป็นโอปอคนที่สอง บางก็แซวว่ามีประเทศไทยเป็นไอดอลในการทำชุด จนถึงขนาดมีคนทักว่าเหมือนก๊อปปี้มาวางเลยทีเดียว นอกจากโอปอแล้วยังมีบางส่วนมองว่าลุคนี้คล้ายกับหลินมาลิน หรืออินฟลูเอนเซอร์ท่านอื่นอย่างฟลุกกะลอนด้วยค่ะ ในส่วนของรายละเอียดงานตัดเย็บ มีหลายคนตาดีสังเกตเห็นความไม่เรียบร้อยของชุด เช่นการเก็บงานที่ไม่ละเอียด เห็นด้ายรุ่ยออกมา หรือ cutting ที่ดูไม่เนียบเท่าที่ควร บางท่านเปรียบเปรยว่าชุดดูแข็ง และคอเสื้อดูไม่ทันสมัย ในขณะที่บางส่วนตั้งข้อสังเกตว่าปกติมักจะเห็นตัวแทนจากประเทศนี้ มาพร้อมกับ prop ใหญ่อลังการอย่างปราสาทราชวังหรือธงชาติ แต่ครั้งนี้มาในลุคที่ดูเรียบขึ้น ซึ่งถือว่าแปลกตาแต่ก็ยังไม่วายถูกมองว่าชุดดูหนักจนทำให้นางงามต้องแบกชุด ซึ่งส่งผลกระทบต่อท่วงท่าการเดินอย่างชัดเจนค่ะ เรื่องการเดินและการนำเสนอบนเวที เป็นอีกจุดที่ถูกวิจารณ์หนักมาก เสียงส่วนใหญ่มองว่าการเดินดูเกร็งไม่เป็นธรรมชาติ เหมือนคนเดินตัวแข็งหรือเดินเซไปมา บางคนเปรียบเทียบแรงๆว่าถ้าเดินดูเหมือนคนปวดเมื่อยร่างกาย หรือเหมือนคนเดินไม่ไหว สีหน้าและรอยยิ้มดูมีความกังวล ไม่มั่นใจ ยิ้มแบบฝืนๆหรือยิ้มเกร็งจนหน้าตึงทำให้ภาพรวมออกมาดูไม่สง่างามเท่าที่ควรจะเป็น แม้จะมีบางเสียงแย้งว่าตอนรอบชุดว่ายน้ำทำได้ดีกว่านี้ แต่พอเป็นชุดราตรีกลับดู drop ลงไปค่ะ สาวงามคนถัดมาค่ะ ความคิดเห็นในโพสต์นี้ บรรยากาศเต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย โดยส่วนใหญ่จะเป็นความรู้สึกเสียดายในเรื่องของชุดราตรีที่นางงามสวมใส่ค่ะ หลายท่านเข้ามาแสดงความเห็นตรงกันว่าที่ผ่านมารอบอื่นๆทำผลงานได้ดีมาตลอด แต่พอมาถึงชุดนี้กลับรู้สึกสะดุดและขัดตา โดยมองว่าดีไซน์ของชุดดูเยอะเกินไปจนบดบังความงามของผู้สวมใส่ จุดที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักที่สุดคือดีไซน์ที่มีลักษณะคล้ายปีก หรือขนนกบริเวณช่วงอกและไหล่ ซึ่งหลายคนมองว่าดูรุงรังและไม่ส่งเสริมบุคลิกภาพ หากถัดทอนส่วนนี้ออกไปได้น่าจะทำให้ชุดดูสวยสง่าและลงตัวกว่านี้มาก เครื่องประดับอย่างต่างหูก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ถูกทักท้วงกันอย่างหนาหูค่ะ ผู้ชมมองว่าต่างหูมีขนาดใหญ่ และดูเยอะเกินไปเมื่ออยู่รวมกับชุดที่มีรายละเอียดมากอยู่แล้วทำให้ภาพรวมดูแน่นไปหมด ไม่มีการผ่อนหนักผ่อนเบา และทำให้จุดโฟกัสบนใบหน้าเลือนหายไป หลายท่านจึงแนะนำว่าถ้าเปลี่ยนต่างหูให้เล็กลง หรือเข้ากับชุดมากกว่านี้ จะช่วยให้ลุคโดยรวมดูแพงและน่ามองขึ้นค่ะ มีบางคอมเมนต์ที่ตั้งข้อสังเกตถึงแบรนด์ห้องเสื้อด้วย ความคุ้นตา แต่หลักๆ คือความรู้สึกเสียดายที่ชุดไม่ช่วยส่งเสริมความงามของนางงามเท่าที่ควรจะเป็นค่ะ สาวงามคนถัดมาค่ะ ความคิดเห็นในโพสต์นี้ บรรยากาศแบ่งออกเป็นสองขั้วอารมณ์ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ระหว่างเรื่องของความสวยงามของใบหน้ากับเทคนิคและชุดค่ะ เริ่มต้นที่กระแสวิพากษ์วิจารณ์ ซึ่งส่วนใหญ่จะมาจากแฟนคลับชาวเมียนมาเองที่เข้ามาคอมเมนต์ด้วยความอัดอั้นใจ โดยเฉพาะเรื่องชุดราตรีที่ถูกมองว่าทีมดีไซเนอร์อาจจะประหยัดงบ หรือหวงเครื่องประดับหรือไม่ เพราะเลื่อมที่ปักบนชุดดูไม่แน่น ไม่ระยิบระย้ำเล่นแสงไฟเมื่อเทียบกับชุดจากฝั่งไทยหรือฟิลิปปินส์ที่มักจะจัดเต็มจนดูแพงกว่าทำให้ชุดนี้ออกมาดูห่างๆไม่เต็มตา และดูไม่ส่งเสริมความงามเท่าที่ควรเป็น แม้บางท่านจะกังวลล่วงหน้าไปถึงชุดประจำชาติที่ชื่อว่าอิราวดีว่าอาจจะออกมาน่าเป็นห่วงกว่านี้อีกด้วยนะคะ นอกจากเรื่องความวิวับแล้ว ทรงของชุดก็ถูกทักว่าใส่แล้วทำให้ช่วงเอวหายไป สัดส่วนดูไม่ชัดเจนค่ะ ในส่วนของทักษะการเดินหรือแคทวอล์กก็เป็นอีกจุดที่ถูกวิจารณ์หนักจากแฟนคลับบ้านเดียวกันค่ะ หลายเสียงมองว่าการหมุนตัวหรือ turn เนี่ยยังดูไม่เนี้ยบไม่สะอาดตา และจริตการเดินยังมีจุดที่ต้องแก้ไข โดยเฉพาะการขยับร่างกายช่วงไหล่ที่ถูกเปรียบเปยว่ายกสูงจนเกินไป รวมไปถึงการวางมือเท้าเอวที่ดูขัดขัดไม่ลงตัวไม่เป็นธรรมชาติ จนมีคอมเมนต์ที่ค่อนข้างตัดพ้อว่าด้วยฟอร์มแบบนี้อาจจะเสี่ยงต่อการตกรอบหรือ unplace ได้เลยทีเดียว แต่ในทางกลับกันเมื่อข้ามมาดูคอมเมนต์จากแฟนนางงามชาวไทย และแฟนนางงามของต่างชาติอื่นๆ กลับเต็มไปด้วยคำชื่นชมในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกค่ะ เสียงส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่า ปีนี้ตัวแทนจากเมียนมาสวยมาก ใบหน้าดูสวยหวานน่ารัก และดูเด็กมีความสดใส คล้ายกับเวทีมิสทีน ซึ่งหลายคนมองว่าสวยกว่าตัวแทนปีก่อนๆมาก บางท่านถึงกับนำไปเปรียบเทียบว่ามีความคล้ายคลึงกับแคทเธอรีนาเกรย์ในช่วงปี สองพันสิบแปด ด้วยค่ะ แฟนๆชาวไทยต่างพากันส่งกำลังใจเชียร์และแสดงความเห็นว่าอยากให้น้องทะลุเข้าไปถึงรอบลึกๆ เพราะด้วยหน้าตาและออร่าถือว่าน้องสวยมาก
สาวงามคนถัดมาสวยมากค่ะ จากความคิดเห็นในโพสต์นี้ บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงชื่นชมและความตื่นเต้น จนแทบจะลุกเป็นไฟเลยค่ะ ผู้ชมจำนวนมากทั้งชาวไทย ชาวลาว และชาวฟิลิปปินส์ ต่างลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่า ตัวแทนจากประเทศฟิลิปปินส์ หรือที่แฟนนางงามชาวไทยเรียกชื่อเล่นด้วยความเอ็นดูว่า น้องหมูหวานนั้นทำผลงานในรอบนี้ออกมาได้ สวยสะกด และสมบูรณ์แบบในทุกมิติ จนหลายคนใช้คำว่า ฟื้น ซึ่งหมายถึงการกลับมาทวงคืนฟอร์มเก่งได้อย่างยอดเยี่ยม หลังจากที่อาจจะดูนิ่ง ๆ ไปในรอบก่อนหน้า กลายเป็นม้ามืดที่พุ่งขึ้นมาเป็นตัวเต็งระดับจ่าฝูงของเอเชีย ที่ใครจะมาสู้ก็ต้องคิดหนักค่ะ ในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอก คอมเมนต์ส่วนใหญ่ชื่นชมใบหน้าของเธอว่าสวยหวาน คม และดูแพงเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ บางท่านเปรียบเทียบว่ามีความสวยคล้ายกับดาราไทยอย่าง ใหม่เจริญปุระ หรือเดียนารวมถึงทรงผมเปียที่ทำให้นึกถึงแคทริโอนาเกร นางงามรุ่นพี่ระดับตำนานสำหรับชุดราตรีนั้นได้รับคำชมอย่างล้นหลามว่าเป็นชุดที่ส่งนางงามมากๆ ดีไซน์ดูเรียบหรู สะอาดตา น้อยแต่มาก เรียบแต่โก้ สีของชุดเข้ากันได้ดีกับฉากหลังและแสงไฟบนเวทีทำให้ภาพรวมออกมาดูสว่างไสว และมีออร่าพุ่งออกมาจนสะกดสายตาผู้ชมได้อยู่หมัดค่ะ ด้านทักษะการเดินและการนำเสนอ หรือ performance เป็นอีกจุดที่ได้รับคะแนนเต็ม สิบ จากแฟนๆ ค่ะ หลายคนชมว่าจังหวะการเดินดู smooth ลื่นไหลแต่ทรงพลัง หรือ smooth but deadly การหมุนตัวหรือ turn ทำได้เป๊ะปัง และที่สำคัญคือการเล่นกล้องและการสบตา หรือ eye contact ที่รู้มุมกล้องเป็นอย่างดี มองจิกกล้องจนแทบแตก ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพ และการเตรียมตัวมาอย่างยอดเยี่ยมทำให้แฟนคลับชาวฟิลิปปินส์ที่เข้ามาคอมเมนต์ด้วยภาษาตากาล็อก ต่างแสดงความรู้สึกตื้นตันใจ บางคนถึงกับบอกว่าร้องไห้ด้วยความปลื้มปริ่ม และมั่นใจว่ามงกุฎที่ ห้า ของประเทศ อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วค่ะ ถึงแม้จะมีข้อติเล็กน้อยบ้างประปราย เช่นบางท่านมองว่าช่วงไหล่ดูตั้งชันเกินไป หรือรูปร่างอาจจะดูตัวเล็กเมื่อเทียบกับคู่แข่งคนอื่นๆ แต่เสียงส่วนใหญ่ก็ยังยืนยันว่า ความสวยและองค์ประกอบโดยรวมนั้น กลบจุดด้อยได้หมดจด แฟนๆ ชาวไทยหลายคนถึงกับยอมรับตรงๆว่า อันตรายมากสำหรับตัวแทนประเทศไทย เพราะฟิลิปปินส์มาแรงจริงๆ ในรอบนี้ และเชื่อมั่นว่าเธอจะทะลุเข้าสู่รอบลึกๆ อย่าง top ไฟว์ หรือถึงขั้นคว้ามงกุฎไปครองได้เลยค่ะ และนี่สาวสวยน้องวีนา โอ้ยแอดเชียร์เชียร์เชียร์น้องสวยมาก ตาตรึงรัดปังสุดค่ะ มาดูความคิดเห็นหืง บรรยากาศเต็มไปด้วยความปิติยินดีและเสียงเชียร์ที่ดังกึกก้องไปในทิศทางเดียวกันแบบเอกฉันท์เลยค่ะ แฟนๆ นางงามจำนวนมาก ต่างพากันคอมเมนต์ด้วยความตื่นเต้น และมั่นใจอย่างที่สุดว่า มงคาบ้าน หรือมงกุฎจะตกเป็นของประเทศไทยแน่นอน โดยเสียงส่วนใหญ่ชื่นชมว่าผลงานของวีนาในวันนี้ทำได้ดีเยี่ยมครบถ้วนสมบูรณ์แบบทั้ง สาม รอบ ไม่ว่าจะเป็นรอบชุดประจำชาติ ชุดว่ายน้ำ และชุดราตรี ที่หลายคนใช้คำว่า สวยสะกดจนตาแตก สวยแบบตะโกน และสวยกินคนไปเลยค่ะ ในเรื่องของรูปลักษณ์และการแต่งกาย วันนี้ได้รับคำชมอย่างล้นหลามว่าถูกต้องทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าทำผมที่ดูสวยฉ่ำและส่งเสริมใบหน้า ผิวพรรณที่ดูผ่องอำไพเมื่อสวมใส่ชุดสีทองทำให้ลุคโดยรวมดูแพงและสง่างามมาก บางท่านสังเกตเห็นถึง inner และแววตาที่เปลี่ยนไป โดยมองว่าวันนี้ วีนาดูมั่นใจ เป็นธรรมชาติ ไม่ดูเกรงหรือดูคิดเยอะเหมือนที่ผ่านมา แต่กลับดูผ่อนคลาย สบายตา และปล่อยของออกมาได้อย่างเต็มที่ จนแฟนคลับบางคนถึงกับบอกว่า ดูแล้วขนลุก หรือน้ำตาจะไหลด้วยความปลื้มปริ่ม สมกับที่รอคอยมานานค่ะ กระแสความชื่นชมพุ่งสูงจนถึงกับมีคอมเมนต์จำนวนมาก บอกว่าขอปิดซองหรือเคาะคะแนนให้เป็นที่หนึ่งทันที บางท่านเปรียบเทียบว่าลุคนี้ทำให้นึกถึงความสวยระดับนางงามจักรวาลอย่างมิสโคลอมเบียปี สองพันสิบห้า หรือสวยระดับดาราแถวหน้า แฟนๆ ต่างเทใจให้คะแนน สิบ เต็ม สิบ แบบไม่หัก พร้อมกับประโยคน่ารักน่ารักว่า กระเทยให้อภัยแล้ว สามพันเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแสดงถึงความพอใจสูงสุด ทุกคนต่างมีความหวังและมั่นใจว่า มงกุฎที่ สาม ของไทยจะต้องมาแน่ ๆ เพียงแค่รอบตอบคำถามทำได้ดี ก็เตรียมฉลองชัยชนะที่บ้านเราได้เลยค่ะ เพื่อนๆ ล่ะคะ คิดว่าใครจะมงหรือเข้ารอบ top ห้า บ้างคะ